อ่ะเนาะ
ครับ
เอาเป็นจั่งใดผมก็ได้ยินข่าวว่าลูกพี่เก่าที่เฮ็ดบ่อนโทรนำตามไปเฮ็ดงาน
แม่นครับผม อ่าทางเฮียนะครับผม อ่า โทรมาตาม ไปเฮ็ดงาน อ่ากะซีจังใดล่ะ ตะกี้น่ะ ที่ออกมาน่ะ คือว่าบ่ค่อยมีกำไร
บ่ค่อยมีกำไร
อ่า แม่นครับก็เลยได้ออกมาจากเพิ่นหมายถึงที่เพิ่นเริ่มเฮ็ดน่ะนะครับผมที่ที่เพิ่นเฮ็ดอ่าคาสิโนอยู่ฝั่งปอยเปตน่ะนะครับผมกำไรมันบ่ค่อยดีก็เลยพากันแยกย้ายก่อน อ่า ออกมาเฮ็ดงาน ส่วนโตแล้วแต่ผู้นั้นผู้นี้ไปเฮ็ด
อืมเล่าเล่ากับ <coughs> เล่ากับแยกย้ายไปคือกันบ่ตอนนั้น
เพิ่นก็ยังเฮ็ดอยู่ในวงการนี้อยู่
อ๋อแต่ว่าเฮาแยกย้ายออกมา
ครับ แมน
ออกมาจากเพิ่นก่อน
แมนเพราะว่ามีคนยางตามเพิ่นเนี่ยสามคน ผมเป็นหนึ่งในนั้น
เอาเป็นหยังคือสิได้เป็นหยังตาม
ก็ย่างตามค่อยถือของค่อยหยังแน่นั่นแหละครับผม
บ่บ่แม่นมือปืนตัว
มวยบอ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 ป่านนั่นดอก
<laughs>
ก็ค่อยดูแลเพิ่นอ่า เพิ่นอยากได้นั่นได้นี่ก็หาให้เพิ่นแหละครับผม
อืม อ๋อก็คือค่อยอำนวยความสะดวก
ครับผมครับ
อ๋อเพิ่นสิไปหันมานี่จังซี่
แมนอ่า
กลับไปนำเพิ่นตลอด
แมนครับ ไปน้ำเพิ่นตลอด เอาง่ายๆว่าติด
เออ
ติด
ครับ
อ้อนต้อนไปน้ำกันตลอดสิไปไสกินเขาวไสไปน้ำกันเบิด
เอาแล้วบัดนี้เป็นไงไอ้กิจการเพิ่นดีขึ้นบ่แนวทางเพิ่นคือได้นำเฮากลับไป
กิจ กิจการดีขึ้น อ่า คิดว่านะครับผมกิจการดีขึ้นก็เลยเฮียก็เลยโทรมาบอกว่า อ่า
อืม
กลับมาทำงานกับเฮียได้บ่อ่า ทางผมก็เลยบอกว่า โอ้ย ตอนนี้ก็ได้เฮ็ด YouTube มาพักหนึ่งแล้ว
อืม
อ่าก็มี เอฟ ซี มาติดตามก็สิทิ้งไปมันก็จังไดอยู่ก็เลย ขอเวลาเฮียอีกสักพักหนึ่งคันตรงนี้มันบ่ดีก็สิได้กลับไปเฮ็ดนำเพิ่น
อืม ครับ
ครับ แต่คันมันดีก็ขออยู่ตรงนี้ต่ออหย่างประมาณนี้
เพิ่นเฮ็ดอยู่ฝั่งปอยเปตติ
อยู่อยู่ฝั่งปอยเปตครับ เปิดอ่าเป็นสั้น วี ไอ พี อยู่ตึกแกนครับผมฝั่งปอยเปตขามฝั่งไปตึกแกนไดมอนด์ที่อยู่ขวามือครับ
อืม
อ่าสั้น วี ไอ พี อยู่สั้นหาได้ครับผม ครับ
เอาแบบนี้ถ้าเกิดว่ามื้อนึงเฮาคืออยากไปเที่ยวปอยเปตอยากไปเยี่ยมชมคาสิโนก็ไปได้ตัวสั่น
ไปได้ทุกคนครับผมเฮ็ดพาสปอร์ตไปเฮ็ดพาสปอร์ตข้ามฝั่งไป ไปเยี่ยมชมได้เลย อันที่มาเว้านี่บ่ได้สนับสนุนให้ไปเล่นการพนันเด้อครับ อ่าเว้าเว้าให้ฟังซื่อ
ให้ ครับ เพื่อเพื่อเพื่อได้อยากไปเที่ยว
ๆแม่นครับผม
คือคาสิโนที่ปอยเปตเนี่ย
ครับ
กลุ่มคนที่ไปเนี่ย
ครับ
ก็สิมีพวกที่เขาไป ไปไปโดยเล่นโดยตรงก็มี
แมนแมน
บางคนก็อยากเห็นอยากฮู้
แมนไปเที่ยว
อ่าไปเที่ยวไปเบิ่ง
อ่า ครับ
เออ
แล้วก็ไปซื้อของเนี่ยอ่าเพราะว่าของแถวโรงเกลือเนี่ยมันถูก
ครับ แถวโรงเกลือแม่นบ่
ครับผม
อ๋อประตูทางมองที่ไอ้ทางไปไอ้ที่ว่าข้ามแดนนั่นบ่อยู่แถวโรงเกลือบ่
แมนครับ แมนแมนโรงเกลือ
อ๋อ
โรงเกลือสาแก้ว
เอา เอา คือว่า เพิ่นเฮ็ดบ่อนนำแล้วก็ จังใดคือว่ามีแนวทางฮอด เลขฮอดหยัง
ก็คือ พอเพิ่นโทรมาหามันบ่ครับ
อ่า
ก็เลยคุยกันได้พักไงหนึ่งอ่าก็ถามเพิ่นว่า เฮีย ผมขอเอาเลขวิ่งเฮียเนี่ย ไปเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี ได้ไหม อ่าเพิ่นเลยบอกว่า เอา บ่มีปัญหาได้ล่ะคันอยากได้นะ
อ่า
อ่า ผมเอา เรื่องของเฮียน่ะมาถ่ายทอดได้บ่ อ่าเพิ่นเพิ่นก็บอกว่า
ครับ
ได้ แต่ลึกเกินไปก็ไม่ได้นะว่าสั่นดิ
เพิ่นว่านะ
เพิ่นว่า
แต่ว่าให้หน้าถามฮะ
อยากรู้ว่าว่าเพิ่นซื้อหยัง
ซื้อหยัง
เอ้าก็ลึกเกินไปบ่ได้ห่วย
<laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> เดี๋ยวเอาให้ถามเนี่ยบัดนี้ คนที่เพิ่นถึงขนาดเฮ็ดบ่อนเฮ็ดหยังอยู่ที่ปอยเปตอยู่ตึกตึกหยังนะตึก
ครับ ตึกแกรนด์ไดมอนด์ครับผม
ตึกแกรนด์ไดมอนด์
อ่า
เพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับไอ้บ่อนเกี่ยวกับหยังจังซั่นเนี่ย
ครับ
เพิ่นซื้อเลขอยู่บ่ สงสัยสงสัย
ซื้อครับ ซื้อครับซื้อหนักพร้อมครับ อ่า
เอานึกว่ามันเฮ็ดเกี่ยวกับบอลได้ยินข่าวว่ามันจะได้เงินดี พวกเฮ็ดเกี่ยวกับบอลน่ะก็เลยก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเขาเจ้าร่ำรวยเกี่ยวกับเฮ็ดบอลเฮ็ดหยังแล้วแต่เอาหยังสิมาซื้อเลขอยู่บ่
อืม ครับ ครับ ครับซื้อครับซื้อเพิ่นก็เล่น
อืม
คือจังทั่วๆไปนี่แหละครับไทเฮาเจ้าข่อยมักเสียงอ่าคนมักเสียงเนาะ
อืม
ทางสั่นเพิ่นก็คงบ่ไปเฮ็ดจังซั่นดอก ครอบครัวเพิ่นเฮ็ดจังซั่นเบิดญาติพี่น้องเพิ่นเฮ็ดจังซั่นเบิด
ในครอบครัวเพิ่นน่ะ
แม่นญาติพี่น้องแม่นเบิด
เอาที่ว่าเฮ็ดไอ้บ่อนอยู่ปอยเปตนี่ก็เฮ็ดนำกันบ่
แม่นครับเฮ็ดคาสิโนครับอยู่ปอยเปต ร่วมหุ้นร่วมทุนกันเฮ็ด ครับ
เอาเรา แนวทาง เลขของเพิ่นนี่มันมันมันเป็นจังไดจากที่เคยอยู่นำเพิ่นเนี่ยมันมันเข้าดีบ่เป็นหยังคืออยากได้มาแบ่งปัน
อ่า
เอฟ ซี มันเป็นจังได
มันเป็นเลขวิ่งนะครับ อ่า เขาดีบ่ เดี๋ยวสิเว้าให้ฟัง ว่าปีหนึ่งเนี่ย สรุปออกมาแล้ว กำไรชัวชัว อ่า
อื
เป็นเลขวิ่งนะครับผมเพิ่นวิ่งอย่างเดียว
ม เข้าทุกงวดบ่
กับว่าเขาทุกงวดมันมีพลาดด้วยครับ
ครับ
อ่า อ่า เพิ่นเพิ่นซื้อเลขมาเนี่ย เพิ่นไปซื้อตัวเลขตัวนี้มาเนี่ย
อืม
สองล้าน
เอา
อ่า ผมผมพูดว่าเป็นเลขซองแล้วกันนะ
อ๋อ
อ่า ซื้อมาก
ครับครับ
ใส่เปรียบเทียบว่าเลขซองนะครับอ่า
อืม
ซื้อมาสองล้านปั๊บ เพิ่นเสียมาวิ่งเนี่ย สิบล้าน
คือบ่แม่นว่าไปหาเลขจากหมองมงมองนี้มาแล้วออกมาซื้อบ่แม่น
ครับ บ่แมนบ่แมนบ่แมน
อ๋อแต่ว่าเลขตัวนี้ก็ต้องเป็นเลขเลขเป็นเลขซองที่ว่าซื้อมาที่ว่ามีเปอร์เซ็นต์
แมนมีที่ไปที่มาเอาสิดีกว่าครับครับ
อ่ามีที่ไปที่มา เปอร์เซ็นต์สูงจังสิบ่
ครับเปิดเปอร์เซ็นต์สูง
โอ้แม่นเพิ่นจังค่อยค่าเล่นเนาะ
ไปซื้อมาสองล้านคันงวดใดบ่ถือบ่เอาเงินครับคืนเงินครับ
เอาอีกสองล้านที่ซื้อไปเนี่ย
แมน
อ่าเลขตัวเดียว
เลขตัวเดียว
ซื้อสองล้าน
ซื้อสองล้าน
ถ้าบ่เข้าขึ้นเงินสองล้านให้
คืนเงินแมนคืนเงิน
โอ้มันมันกับบ่ซื้ออยู่ถ้าซื้อจังซั่น
คืนเงินไอ้เฮียเลย
เออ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 
สองล้าน
ครับ
ไอ้เฮียเอามาแลนเล่นน่ะสิบล้าน
อื
สิบล้านนี่กับบ่แม่นว่าต้องบ่แม่นว่าของเพิ่นผู้เดียวก็มีส่วนของเมียเพิ่นแล้วเพิ่นก็แบ่งให้ลูกๆ
ม หมายถึงว่าสิบล้านที่เอามาซื้อเนี่ย
ครับ
บ่ได้ว่าซื้อคนเดียว
บ่
แต่ว่าหลายๆคนที่ว่าเล่นเลขน้ำเอ้ยว่าเล่นเลขก็สิบ่ดีซื้อเลขน้ำกัน
ครับ
กับมาซื้อน้ำกันมาก็คือคล้ายๆกับแช่
ครับ
แช่แช่แล้วก็ไปซื้อตัวเดียวเนี่ย
ซื้อตัวเดียว
เอาเราบ่มีเลขเป็นจับคู่จับหยังสิบ่มีบ่
บอบอเพิ่นบอกเลยว่าเฮียไม่เล่นเลขจับคู่อ่าเฮีย
เป็นหยังคือบ่เล่น
เพิ่นว่าโอกาสพลาดมันมันหลาย
ไปจับคู่เนี่ยติ
แมนบ่ว่าจะจับคู่ฮอดสามตัวแห้งหลายโอกาสพลาดนะ
อืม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  แม่นแม่นแม่นถ้าตัวเดียวก็หนึ่งในสิบเนาะ
แมน
ถ้าสองตัวก็หนึ่งในร้อย
แมน
ถ้าสามตัวคือหนึ่งในพัน
ปวดแล้ว
ครับ
อ่า
โอกาสถูกมันก็สิหลายกว่ากัน
ครับเดี๋ยวได้ครับบัดนี้
เพิ่นก็เลยเลือกหนึ่งในสิบเนาะ
นั่นโทรเข้ามาแล้ว
อ๋อนี่ ที่ไปที่มา
เดี๋ยวได้บัดนี้สัมภาษณ์ก่อนเอา
เอาบัดนี้เป็นจังไดแนวทางวันนี้หลังจากที่คุยกับเพิ่นแล้วเพิ่นเพิ่นสิให้หรือบ่ให้เอาลงรายละเอียดที่ว่าเฮาสิได้ซ้ำใด
เพิ่นให้มาแล้วอ่าเพิ่นให้มาแล้วครับปกติเนี่ยมันสิได้ประมาณวันที่สิบห้าหรือเสาร์สิบหกดิแต่งวดเนี่ยเป็นหยังคือได้ไว้กับบ่รู้เพิ่นส่งมาให้แล้ว
อืม
ก็คือ เพิ่นให้เพิ่นแลนเจ็ดครับ
นะแล่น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 เจ็บแล่นเจ็ดแล่น
แลนเจ็ด
เอาวิ่ง
วิ่งเจ็ด
เออวิ่งวิ่งครับวิ่ง
อ่า
<laughs>
วิ่งเจ็ดไปสิบล้านครับผม
วิ่งเจ็ดสิบล้านบางทีโอ้
สิบล้านครับ
เงินสิบล้านนี่มันมันหน่อยๆเด้
ไม้คันเว้าหน้ากับผมมันก็หลายแหล้วเนาะคันเว้ากับเพื่อนมันก็ห่วยมันก็สิเพิ่นก็สิแบ่งส่วนน้อยๆของเพิ่นมาเล่นน่ะล่ะเพิ่นบ่เอาส่วนหลายเพิ่นมาเล่นดิ
อย่าว่าแต่เงินสิบล้านแต่ตอน
ครับผม
เงินพันเนี่ยตอนนี้ก็ยังหายากเลย
อันนี้มาเป็นแนวทางให้สำหรับผู้ว่าผู้มักเลขวิ่งนะครับผม
อ่า ผู้มักเลขวิ่งซื้อ
อ่างวดเนี่ยเพิ่นให้มาแล้ว
ๆ
เนี่ยเพิ่นวิ่งเจ็ดตัวเดียวครับสิบล้านบาท
แล้วแนวทางเพิ่นเพิ่นสิให้เฮาต่อเนื่องบ่หรือว่าแล้วแต่เฮาสิโทรหาหรือจังได
ต่อเนื่องบ่จากที่คุยกัน กัดเดียวทั้งทางผมเนี่ยสิเป็นคนติดต่อไป อ่า ทุกงวด อ่า เพิ่นก็สิให้ทุกงวด
อืม
ก็เป็นว่าเจ้านายฮักกันละครับผม อ่า กับเจ้านายเก่า
แล้วพูดถึงไอ้ที่เพิ่นแนะนำ แนะนำเฮาน่ะ
ครับ
เพิ่นเพิ่นว่าจังไดก่อนนะคือบ่เอาไปเฮ็ดอีหยังก่อน
คือบอกไปเฮ็ดซ่อง อ่า ไปเฮ็ดเลขซ่องขายทาง เอฟ ซี หยังสินะ
คือจังเพิ่นไปซื้อมาจังซี่บ่
อ่า ผมก็เลยบอกว่า อ่า บอดอกครับ อ่า เดี๋ยวผมขอแบ่งปันในทาง เอฟ ซี ดีกว่า คัน
อืม
ถือกนะ เพิ่นก็สิให้ค่าน้ำหมอกน้ำมันมาอยู่ดอก อ่า ตอนแรกเพิ่นให้เอาไปเฮ็ดเลขซ่องนะความหมายให้ไปขายเอาค่าน้ำมันมาเฮ็ด
อืม
YouTube นี่ละพอได้ไปนั้นมานี้
เออซองละสิบละเศร้าก็ว่าไปจังซี่บ่
อ่า อ่าต้องละร้อยต้องละหยังก็ว่าไป
เด้
แต่ความหมาย ทางผมกะ <coughs> ว่าขอแบ่งปันดีกว่าครับ
ก็คือว่าล่ะเนาะเพราะว่าเฮาเฮ็ดเกี่ยวกับ
ครับ
สื่อแนวทาง
ครับ
ให้กับทาง เอฟ ซี อยู่แล้ว
ครับ
ถ้าเฮาสิเฮ็ดเลขซอง มันก็บ่คือเด้
ครับ
มันก็บ่คือ
ครับ
ก็เป็นว่าเฮาเฮาแบ่งปันจังซี่ดีกว่า
ครับ
ถ้าสมมุติว่า เอฟ ซี เพิ่นมีโชคมีชัยเพิ่นสิอยาก แบ่งปันจังไดก็ก็แล้วแต่เพิ่น
ครับ
เอออันนี้เพราะว่ามันก็เป็นงานของเฮาอยู่แล้ว
ครับ
เนาะจังซั่นน่าจะน่าจะดีกว่าล่ะ
ครับ
เอาบัดนี้
ขอย้ำอีกเทื่อนึง อ่า วิ่งเจ็ดนะครับผม
เลขเฮีย
อ่า
เฮีย
เลขเฮียปอยเปต
เฮียใส่นะ อ่าเฮียปอยเปต
อ่า วิ่งเจ็ดตัวเดียว ครับ สำหรับผู้มักเมอยมักแลนนะครับผม
อืม
อืม
โอ้แต่ว่า มาตัวนี้มันคือมาหลายทางแท้กระแสไหม
แมนแมน ตอนแรกผมก็ถาฟังอยู่ว่า
เออ
เออ กระแสทั้งนั้นทั้งนี้มาเจ็ดเนี่ย เพิ่นสิมาตัวใดน้อว่าซั่น
อืม
พ่อดีมื้อเช้านี่ เด้งตึ้งมา
อืม
เจ็ดตัวเดียวกันเนาะแสดงว่า โอ้โห มาแล้วล่ะเจ็ดนะงวดนี้
มันมาสายเดียวกันเนาะ
แมน
มาคือกันมาคือกันบ่ว่าสิเป็น วงใน บ่ว่าสิเป็นหลายๆอาจารย์ที่ว่า เลขวิ่งที่ว่าเก่งๆก็ให้เด่นเจ็ดมาหลาย
ครับ
ครับ
สิ่งที่สิ่งที่ผมออกมาเว้าเนี่ยก็บ่แม่นว่าบ่เคยไป อันนี้ดิครับ เคยเห็นดิเคยเห็นผู้ให้เลขมาเนี่ย ไปนั่งกินข้าวนำกันไปหยังนำกัน
หมายหมายถึงว่าคนที่ให้เลขวิ่งมา
ให้เลขมาเนี่ยแม่น
บ่
แม่นพาเพิ่นเวลาเลขมันเข้าเวลาหยังก็ไปนั่งกินอาหารจีนนำกัน
อ๋อ
ภัตตาคารจีน ไปนั่งอยู่แถวไอ้ร้านอาหารจีน แยกคลองตันนะครับ แยกที่
อืม
เจ้าของพระรามเก้าคาเฟ่ ถูกยิงเสียชีวิตนั่นแหละ
หมายถึงว่าถ้าวิ่งเขามันบ่
แม่นขั้นเขาเรียกเขาปั๊บสิไปเลี้ยงเพิ่นทันทีรถ อ่าสิไปเลี้ยงเพิ่นเลย
เออ
แต่เอาเงินนำไปให้เงินเพิ่นนำอหย่างสิล่ะ
เอา เออ
ครับผม
เบ้าขึ้นมันก็คือดีแหล้วเนาะ
ครับ
ทำไมไม่ทุนจักหน่อยกะ ก็พ่อเป็นตาล่องเบิ่งอยู่
สิล่องวิ่งไปยุ่งวะนี่
งวดนี้บ่
แมนสองร้อย
เอาเอาตั้งแต่งวดแรกเลยบ่
แมน
สองร้อยเนาะเดี๋ยวนั่งสิเอาอยู่ดอกสันจักยี่สิบไปทุนหน่อย
<laughs> สองร้อย เออเออ เออ
เอาก็สีทั้งสั้นตัว
ครับครับครับก็ถือว่ามาแบ่งปัน
เนาะ เดี๋ยวลองเบิ่งเนาะ
ครับลองเบิ่งว่า
ลองเบิ่งครับงวดแรก
อ่า เฮียเป็นไห้มางวดแรก
อ่า
อ่าแต่เฮียบอกว่า เลขเฮียไม่ได้เข้าทุกงวดนะ
อืม
แต่เข้าส่วนมากเข้า อ่าสรุปหนึ่งปีแล้วเนี่ยมีคนทำบัญชีให้เขาเนี่ย
อืม
มีกำไรครับผม
อ๋อเดี๋ยวยังพรถิ่นไทยนี่
อ่า
ลืมถามไป เดี๋ยวสิมี คนสงสัย
ครับ
วิ่งบนหรือวิ่งล่าง บนหรือล่าง
ส่วนมากเพิ่นเล่นบนล่างครับแต่แต่งวดนี้เพิ่นเน้นล่างเลยครับ
อ๋อ เจ็ดเนี่ย
ครับ
หมายถึงว่าแค่เน้น บ่ได้ฟันว่าล่าง
แมน
เน้นล่างครับเน้นล่างเด้อ
อืม
ต้องต้องฟังเข้าใจตามอ่าตรงกันก็คือ
ครับ ที่
บ่ได้ฟันว่าเจ็ดล่างแต่ว่าเน้นล่าง
ครับ เน้นล่างบนเพิ่นกะเล่นครับ
อ่า อืม
อ่ากะเล่นทั้งบนทั้งล่างนั่นแหละครับ อืม แต่
เอาก่อนนะ
แต่หนักไปล่าง
อ่า
ความหมายนะ
ครับ